สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้รัฐบาลประยุทธ์อ่วมหนัก ประชาชน 700,000 คนฟ้องกลับประยุทธ์ ณวัฒน์ นายกสมาคมทนายความ ไทยสร้างไทย นำ 700,000 รายชื่อ ยื่นฟ้องนายก ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ บริหารโควิดบกพร่องร้ายแรง โดยเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2564 นายนรินทร์พงษ์ จินาภักดิ์ นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย ได้นำรายชื่อประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการบริหารทางสาธารณสุขผิดพลาดจากรัฐบาลกว่า 700,000 คนที่ได้ลงชื่อในแคมเปญของพรรคไทยสร้างไทย ในการร่วมฟ้องร้องดำเนินคดีอาญากับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และในฐานะผู้อำนวยการสบคในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และมาตรา 165 จากกรณีปล่อยปละละเลย และบริหารผิดพลาดจนเกิดการแพร่ระบาดโรคไวรัสโควิดถึง 4 ระลอก รวมทั้งบริหารจัดการวัคซีนผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนระบบสาธารณสุขปกติไม่สามารถรองรับผู้ป่วยจำนวนมากดังกล่าวได้ โดยวันนี้มีตัวแทนพรรคไทยสร้างไทย ซึ่งเป็นผู้รวบรวมรายชื่อ และคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลผู้จัดการประกวดเวทีนางงามชื่อดัง ซึ่งเป็นโจทก์ร่วมเดินทางมายื่นฟ้องวันนี้ด้วย โดยคุณนรินทร์พงศ์กล่าวว่าวันนี้ได้รวบรวมรายชื่อบุคคลที่รับผลกระทบจากการบริหารจัดการที่ล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ต้องขอบคุณพรรคไทยสร้างไทยที่ได้ดำเนินการรวบรวมรายชื่อทั้ง 700,000 คนทำให้ตนได้มีโอกาสนำความเดือดร้อนของประชาชนมาทวงความยุติธรรมต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ซึ่งรายชื่อทั้ง 700,000 คนจะอยู่ในสำนวนคดีทั้งหมด โดยในวันนี้จะยื่นฟ้องในความผิดฐานละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ในฐานะที่นายกเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ เป็นประธานของหลายหน่วยงานที่บริหารจัดการเรื่องโควิดในประเทศ เมื่อถามเรื่องตอนนี้มีแนวคิดการนิรโทษกรรมเกี่ยวกับบุคลากรจะมีผลกระทบต่อการฟ้องคดีในศาลหรือไม่ คุณนรินทร์พงศ์กล่าวว่าเรื่องนั้นเป็นคนละประเด็นกัน เพราะการออกพรก.ดังกล่าวเป็นเรื่องที่ออกเพื่อหาแนวทางให้หมอและบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงบุคคลต่างๆในชั้นปฏิบัติงานเราจึงไม่อยากโยงไปถึงกันเพราะเป็นคนละเรื่องต่อมาภายหลังการยื่นฟ้องคุณนรินทร์พงศ์กล่าวเพิ่มเติมว่าศาลรับคำฟ้องไว้เป็นคดีอท.117/2564 และศาลนัดฟังคำสั่งในชั้นตรวจคำฟ้องในวันที่ 30 สิงหาคมนี้เวลา 9 นาฬิกา ซึ่งถ้าศาลมีคำสั่งรับคดีขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการไต่สวนมูลฟ้องซึ่งเราเตรียมพยานเป็นผู้ได้รับผลกระทบขึ้นไต่สวนเพื่อให้ศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องคดีไว้พิจารณาสืบพยานในชั้นพิจารณาคดีต่อไปหรือไม่ ตรงนี้ขั้นตอนจะมากกว่าการดำเนินคดีในศาลอาญาปกติแต่สิ่งต่างๆที่ประชาชนเหล่านี้ได้รับผลกระทบ ได้อยู่ในสำนวนที่ยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตแล้ว เมื่อถามถึงกรณีที่นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะได้ตั้งข้อสังเกตผ่านเฟซบุ๊กว่าประเด็นการฟ้องนายกจะเป็นอำนาจศาลฎีกานักการเมืองหรือไม่ คุณนรินทร์พงศ์กล่าวว่า นายเรืองไกรเป็นนักบัญชีตนเป็นนักกฎหมายมุมมองย่อมแตกต่างกันไปแต่การที่จะมาฟ้องคดีที่ศาลไหนไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือมีความเดือดร้อนของประชาชนมีจริงหรือไม่ถ้าหากว่าการที่ตนมายื่นฟ้องคดีที่ศาลนี้ผิดตนก็แค่ไปยื่นฟ้องคดีในศาลที่ถูกไม่เห็นเป็นเรื่องที่แปลกมุมมองของนายเรืองไกรจึงไม่ใช่บรรทัดฐานว่าเมื่อเราทำแล้วจะถูกหรือผิดแต่เมื่อเรามั่นใจในกระบวนการ ดุลพินิจเป็นของศาลด้านคุณณวัฒน์ได้กล่าวว่าฟ้องพลเอกประยุทธ์ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ฐานปล่อยปละละเลยในหน้าที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับตนค่อนข้างชัดเจนเพราะเพิ่งเป็นโควิด และต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองตลอดเวลาที่ผ่านมาชีวิตเลือกอะไรไม่ได้เลยจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเคยร้องขอวัคซีนจากพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์เลขาสมช.ตั้งแต่การประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเนื่องจากมีนางงามภายในกองประกวดจากประเทศแอฟริกาติดโควิดซึ่งเรารักษาเขาจนหายแต่ก็ไม่ได้รับวัคซีน อย่างไรก็ตามตนเป็นประชาชนชาวไทยที่เสียภาษีถูกต้องทุกอย่างและเสียเยอะมากแต่ต้องจองวัคซีนโมเดอร์นา161 โดสจากโรงพยาบาลลาดพร้าวจ่ายเงินสดประมาณ 200,000 กว่าบาทเพื่อดูแลตัวเองและดูแลพนักงาน จนป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าโมเดอร์นามาเมื่อไหร่ สอบถามโรงพยาบาลก่อนเดินทางมาศาลทางโรงพยาบาลบอกว่าขึ้นอยู่กับรัฐบาลเพราะยังไม่มีกำหนดการที่แน่นอน เราต้องถูกการกระทำที่ย่ำยีสิทธิที่เราควรจะมีเราเป็นประชาชนชาวไทยแต่ไม่ได้รับการดูแลเลย บอกเลยว่าการมีรัฐบาลหรือไม่มีรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีที่เป็นทั้งรัฐบาลและผู้ดูแลศูนย์โควิดทั้งหมดในประเทศไทยเราไม่เคยได้รับข้อมูลที่ชัดเจนว่าชีวิตเราจะปลอดภัยด้วยวิธีใดคุณณวัฒน์กล่าวนอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าในฐานะที่ได้รับผลกระทบวัคซีนก็ต้องซื้อเองสวอปตัวเองจ่ายครั้งละ 3,000 บาทซึ่งสวอปไปแล้วไม่ต่ำกว่า 10 ครั้งเพราะทำงานในวงการบันเทิงต้องสวอปทุก 7-8 วันนอกจากนี้หน้ากากเจลล้างมือก็ต้องซื้อเอง การเจ็บป่วยครั้งนี้โชคดีที่ซื้อประกันไว้ซึ่งรับผิดชอบเคลียร์ค่าใช้จ่ายไปแล้วส่วนหนึ่ง โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นพวกท่านจะเป็นศาลอันทรงเกียรติหรือเป็นแค่ศาลพระภูมิประชาชนก็จะได้รู้กันสักทีสาธุขอให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงด้วยเถิดเป็นกำลังใจให้ทีมทนายนะคะ รัฐบาลและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดหาวัคซีนมีความผิดตามมาตรา 157 และ 47 วรรค 3 เป็นที่ประจักษ์พยานแล้วด้วยการจัดหาวัคซีนล่าช้ามีการเลือกใช้วัคซีนประสิทธิภาพต่ำมาเป็นวัคซีนหลักของประเทศใช้แนวทางการทำงานคืออะไรจะเกิดก็ต้องเกิดจากคำพูดในเดือนเมษายนเจตนาเล็งเห็นผลให้มีคนป่วยคนตายเช่นในปัจจุบัน มาเอาที่บ้านนี้อีกไหมคะมีอีกหลายคนเลยค่ะจะลงให้อย่างเต็มใจ 700,000 คนเหมือนจะยังไม่พอนะคะ ขอให้เอาผิดได้จริงๆเสียทีเถอะปล่อยให้เจ็บใจตายกันไปวันๆหัดแก้ไขอะไรให้ดีขึ้นบ้างนะ สาธุสาธุสาธุขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้นายกตู่รับผลกรรมทีเถอะพร้อมพรรคพวกด้วยนะที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาถึงปัจจุบันนี้ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ